One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมแครอทค่ะ วันนี้จะสับอาหารให้แพะนะคะ แครอทสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เอาไปทำอาหารกินก็ได้นะคะ กินอย่างอร่อยเลยค่ะ น้องกินแครอทแล้วก็เปลือกมันนะคะ กินอย่างอร่อยเลย นี่ค่ะเปลือกมัน เปลือกมันม่วงนะคะ เขาสับแล้วเราก็เอามาให้แพะกินค่ะ แครอทมีแต่อันสวยๆเลยนะคะ มีเยอะเลยค่ะ กำลังล้างค่ะ หั่นที่เน่าๆออกนะคะ มันจะมีที่เน่าๆไม่กี่จุดอยู่กับแครอทนะคะ มันเป็นแครอทที่เขาทิ้งแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็เอามาสับให้แพะได้ค่ะ คนกินก็ได้นะคะ เอาตรงที่มันเน่าๆออกค่ะ ยังสวยๆอยู่เลยนะคะ เหลือเยอะเลยค่ะ เต็มถุงดำนี่เลยค่ะ เวลาเราสับที่เน่าออกแล้วเราก็ล้างแล้วก็ทิ้งลงไว้ให้แห้งค่ะ แล้วเราก็มาสับให้แพะ